เรียนอาจารย์ดรชยุทธอินพรหมอาจารย์นิเทศประจำกลุ่มตำบลควนรูอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาดิฉันนางสาวนันทนัทยศหมึกค่ะ
ดิฉันนางสาวนิรชามีเอียดค่ะ วันนี้พวกเราสองคนรับหน้าที่เป็นผู้รายงานการฝึกปฏิบัติงานประจำวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราได้ลงพื้นที่ไปสำรวจเส้นทางน้ำเสียและพื้นที่ในการจัดโครงการค่ะ
สำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรายงานการฝึกภาคปฏิบัติ คลิปวิดีโอหน้าจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามค่ะขอบ